นะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนช่างทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับผม อ่านะครับ วันนี้ช่างกบจะพามาซ่อมนะครับ เป็นบอร์ด ตู้เย็นของ Electrolux นะครับผม Electrolux นะครับ เป็นบอร์ดธรรมดานะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับผม พอดีลูกค้าส่งมาให้ ดูให้นะครับว่า ซ่อมไปแล้ว มันยังไม่ ฟื้นเลยนะครับ บอกว่าบอร์ดไม่จ่ายไฟ ออกมาแล้วก็ พัดลมไม่ทำงาน ไฟหลอดไฟก็ไม่ทำงาน คอมก็ไม่ทำงานนะครับ หลอดไฟตรงช่องฟิตก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ พัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ ผิดปกติหมดเลย เล่นเปลี่ยนกันแบบ ยกชุดเลยนะครับ เปลี่ยนกันเละเลยนะครับผม บอกว่าเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ดูรอยนะครับผม นะครับ นะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับชุดนี้นี่ ไอ ซี ไอ ซี นี้ก็เปลี่ยนนะครับ แต่ก่อน ลูกค้าบอกเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้ว แล้วก็กลับเปลี่ยนมาเป็นตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนแล้วก็ไม่ไม่หายนะครับ ไม่ เรียกว่า ไม่ทำงานเหมือนเดิม อาร์ ตัวนี้ก็เปลี่ยน ไดโอดตัวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหมด เกือบทุกจุดแล้วนะครับ มีไดโอดตัวนี้ที่เขาระบุมานะเพื่อจ้างระบุ ดี หนึ่งสิบสี่ เปลี่ยน ที่เขา มี ไอ ซี เปลี่ยน ออปโต้ก็เปลี่ยน อาร์ ตัวนี้ก็เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยน แต่ว่าฝั่งฝั่งไดโอดตัวนี้ยังไม่เปลี่ยน บอกวัดแล้วไม่เสียรอยวัดหมดเลย แล้วเขาก็ใส่ตัวเดิมหมดเลยนะครับ เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนี่รอย นะครับ นี่รอยทำ นะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ ไม่จบนะครับ อันนี้ช่างกบไม่ไม่รู้นะครับ ไม่ทราบว่า เพื่อนช่าง ท่านได้เปลี่ยนอะไรมั่งนะครับ แต่ก็บอกว่าเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่า ไม่ทำงาน ก็บอกว่าบางตัวไดโอดบางตัวก็ลอยลอยวัดนะครับเขาลอยวัดหมดเลยแต่ว่าไอ มี R นะครับที่เปลี่ยนแล้วก็มีไดโอดฝั่งนี้ ไดโอดตัวนี้ไม่เปลี่ยนวัดแล้วตัวนี้ก็วัดแล้วไม่ไม่เสียก็ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยน โอ้ เปลี่ยนซ้ำปะปีเลยนะครับเปลี่ยนหมดทุกจุด opto ก็ยังเปลี่ยนนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนมีรอยเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนซ้ำปะปีเลยนะครับ ซ้ำปะปีก็คือ เปลี่ยนทุกตัวนะครับเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับบางทีนะครับเราก็ต้องวัดก่อนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับมันก็ไม่จบนะครับเราก็ต้องวัดก่อนนะครับ บางที มิเตอร์นะครับบางทีมิเตอร์นะครับ บอกได้เลยว่า มัน บางทีมันก็ไม่ชัวร์นะครับ คือเคยหลงทางนะครับในส่วนพวกนี้นะครับอ่ะเรามาวัด ในส่วนของ ไอ ซี ซิ ใช้ Component Tester วัดนะครับยังช่างกบจะยังไม่ป้อนไฟนะครับ ใช้ Component วัดนะครับผมตามสไตล์ช่างกบเลยนะครับ ตามสไตล์ช่างกบไปเลย จะวัดให้ดูว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับ Component มันดียังไงนะครับ ก่อนอื่นเราวัด ไอ ซี ก่อนนะครับ ไอ ซี ขาในเป็นขาใน ถ้าคว่ำอย่างนี้เราก็วัดตรงไฟสามร้อยก็คือกาวเลยนะครับลบวัดไปเลยนะครับ ขาไหนก็ได้วัดจิ้มไปเลยนะครับดู มันจะขึ้นยังไงนะครับมาดูกัน เดี๋ยว เอาใกล้ๆมิเตอร์จะยังไม่ใช้นะครับเดี๋ยวใช้ component ก่อน ใช้ให้ดูเลยว่า component มันวัดยังไง ก็วัดทั่วๆไปเลยครับ นะครับ จะได้เห็น นี่ครับ จับมานิดนึง โอเค ใกล้เกินไปเอามิเตอร์ออกก่อน ช่างกบจะวัดโดย เทียบ กราวก็คือไฟสามร้อยนะครับ นี่รอย ไดโอดตัวนี้โอ้มีรอยไดโอดไว้ด้วยนี่ไงที่เขาลอยมา เราจะใส่คืนก่อน มีการลอยไดโอดด้วยนะครับ น่าจะลอยวัดแล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเสียบไฟนะครับช่างกบ ผมลอยไว้เป็นหลัก บางตัวนะครับต้องดูผมก็ไม่ได้ดูบอกเนี่ย เพราะผมลอยวัดแล้วนะครับมันไม่เสียนะครับลอยวัดเกือบใช้มิเตอร์ลอยวัดเกือบทุกตัวนะครับมันไม่เสียก็ไม่เปลี่ยนบางตัว อ่ะผมจะวัดนะครับผมมาดู ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ เคลิ้มหรือว่าสัญลักษณ์มัน วัดตัวนี้เลยอ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ไม่ไม่ช็อตนะครับ ไอ ซี นะอันนี้ ไม่ช็อตอันนี้เป็น ขาเดียวกัน ขาเดียวกันมาดูฝั่งนี้ ฝั่งไฟสามร้อยนะครับได้ค่า C นะครับเห็นไหม ค่า C นะครับจะเป็นกลมๆนะครับ อาจจะไม่กลมมากเราต้องปรับตรงนี้ก่อนนะครับปรับ x ปรับฝั่ง x นะครับ ช่างกบจะปรับ ประมาณที่ หนึ่งโวลต์ มันจะกลมเลย นี่ครับ ก็กลมประมาณนี้แต่ถ้าถอดมันถึงจะกลม มันจะมีอย่างอื่นคว่ำไงมันก็เลยเป็นประมาณนี้ ปรับกลับคืนห้า ห้าโวลต์เหมือนกัน มันจะมี x กับ y ใช่ไหมเราปรับที่ x นะครับจะกลมเลยนี่ก็คือไม่มีปัญหา อันนี้เป็น ขาลบนะครับมันถึงกันมันจะขีดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น มี feedback ป่ะหรือไฟเลี้ยง feedback feedback นี่ opto สัญลักษณ์ opto ประมาณนี้ฝั่งนี้อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้ามันช็อตมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือที่แน่ๆนะครับ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ไม่ไม่ไม่ช็อตแน่นอน ไม่ช็อตนะครับส่วนมาก ไอ ซี จะช็อตนะครับถ้ามันไม่ทำงานนะครับ มันจะช็อตมั่งมันจะรั่วมั่งก็แล้วแต่มันจะ เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้น ตามที่ว่าไฟไฟมัน นี่ จะไปอีกนิดนึงเออ ไอมิเตอร์ได้ทำงานด้วย ใกล้ไปเปล่าวะ แล้วก็ เออประมาณนี้ ติดกันเกินไป ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ มันจะ เวลาวัดแล้วมันจะบอร์ดมันจะ ดิ้นไปดิ้นมา ตะแคง ไม่รู้เดี๋ยว ช่างมัน อ่ะช่างกบจะ เอาขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับหงายขึ้นมาข้างบนอย่างนี้อ่า นะครับ จะใช้แบบมิเตอร์วัดนะครับตัวไหนจะชัวร์ที่สุดอ่าอย่างช่างกบว่านะครับอ่ามันต้องมีตัวเสียแหละครับ มันไม่มีตัวเสียมันมันต้องทำงานเพราะว่า ไอ ซี มัน คิดว่าช่างกบว่าฟันธงเลยไอตัวเก่าเนี่ยอันนี้ตัวเก่านะครับเพื่อนช่างบอกตัวเก่า แต่ว่าไอตัวใหม่นี่ไม่ได้ไม่ได้ให้มานะครับ มาเลยนะครับก่อนอื่นเราก็วัดตัว ตัว R ตัวนี้ มันค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับไม่น่าขาด เดี๋ยวตั้งเป็น K ก่อน ใช้มิเตอร์ มิเตอร์เข็มนะครับ ลองใช้มิเตอร์เข็มดูสลับกันไป มา มันวัดแล้วมันเข็มมันไม่เหมือนดิจิตอลนะครับมันจะขึ้นประมาณนี้นี่ไง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ มันก็ขึ้นประมาณนี้ไม่ขาด แล้วก็มาตั้งเป็น คูณหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคูณสิบถ้ารอยวัดโอเคคูณหนึ่งเราวัดคูณหนึ่งในวงจรมันจะ ความต้านทานภายในบอร์ดมันจะ น้อยนะ วัดตัวนี้ไดโอด ไดโอดไดโอด ดี หนึ่งสี่ นะครับไดโอด ดี หนึ่งสี่ นะครับตัวนี้ ไดโอดมีสองตัวนะครับตัวนี้ด้วยตัวนี้อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ครับตัวหนึ่งนะครับวัดให้หมดเลย ไดโอดนะครับ ดี หนึ่งสี่ วัดตัวนี้ก่อนเลย ป้าบ สลับนะครับช็อตไหม อ้าว รู้สึกเหมือนมันมันขึ้นอ่ะ มันช็อตหรือเปล่า ช็อตหรือเปล่านะ เหมือนมันขึ้นเลยนะ มันขึ้นมันมันช็อตหรือเปล่านี่ไง ครับเห็นไหม มันขึ้นประมาณนี้นี่อยู่ดีมันก็ขึ้นประมาณนี้ เราสลับปุ๊บ ขึ้นดูตัวนี้ตัวที่สองปุ๊บขึ้นมาประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมตัวนี้เขาบอกว่าเขาลอยแล้วนะไอ้ที่ว่า ดี หนึ่งสี่ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ลอยตัวนี้เปลี่ยนเลย เขาบอก ลอยไม่รู้ตัวไหนนะเห็นเขาบอกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น R ก็ไม่ขาด L ขาดไหม ไม่ขาดดูไดโอดตัวนี้ ก็ไม่ไม่ขาด ไม่ช็อต เดี๋ยวช่างกบจะลอยตัวนี้ดู ดูมันแปลกๆนะครับ opto ส่วนมากไม่ค่อยเสียหรอกถ้าเสียฝั่งฝั่งขาออกไฟมันจะสวิงนะครับ ไฟไม่นิ่ง เพราะว่าอะไร อย่างไฟมัน มันวิ่งผ่าน ตัวไดโอดนะไดโอดภายใน ไดโอดภายในนะครับถ้ามันวิ่งผ่านแบบสมมติว่ามัน เขาเรียกว่า ยังไงดีล่ะจะพูดยังไง ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแคโทดนะครับฝั่งบวกฝั่งนี้เป็น แอโนดนะครับฝั่งลบวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมานะครับ วิ่งบวกไปลบนะครับเอ้ยวิ่งวิ่งลบไปบวกนะครับวิ่งลบไปบวกวิ่งจากฝั่งนี้นะครับไปบวก คือวิ่งจริงๆอ่ะไดโอดมันไป มันอ่าทำงานทางเดียวนะครับก็คือจาก ฝั่งลบไปบวกนะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งนี้นะครับถ้าฝั่งมันก็ส่งสัญญาณมาฝั่งนี้แต่ถ้า เขาเรียกว่าไฟที่มันทำงานอ่ะ สมมติว่าได้ ศูนย์จุดแปด หรือประมาณ ไม่มีไฟตรงนี้ opto ตัวนี้ทำงานที่หนึ่งโวลต์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์นะครับ ถ้า opto ตัวนี้มันทำงานผิดเพี้ยนหรือมันเสียไฟขาออกนี่จะสวิงนะครับไฟขาออกนี่จะสวิง สวิงนะครับ opto เสียนะครับง่ายๆอ่ะเรามาวัด วัดตัวนี้รอยตัวนี้ดูมันแปลกๆนี่ครับมันขึ้นค่าความต้านทานขึ้นมาหรือว่ามัน มันอยู่ที่ แผงบอร์ด บางทีก็อธิบายแบบ งงๆตัวเองนะครับ ต้องขออภัย จริงๆอ่ะมันต้องไปศึกษาอธิบายบางบางบางคนยังยังยังงงอยู่นะครับเพื่อนช่างบางท่านยังคนยังงงอยู่ แต่ว่า opto อ่ะหลักการทำงานก็คือถ้ามันมีไฟวิ่งผ่าน ไดโอดนะครับฝั่ง ฝั่ง E กับ C ก็คือฝั่ง ตัวรับแสงมันจะทำงานทันทีมันจะมีความต้านทานลดลงนะครับปกติมันจะไม่มันจะระหว่างขา E กับขา C มันจะไม่ถึงกันอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเรา ไฟมันวิ่งผ่านตรงนี้นะครับฝั่งแคโทดไปหาแอโนดหรือแอโนด ฝั่งบวกฝั่งลบเราจับตรงนี้นะครับเราจับตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีบวกไอ้มันจะมีไฟ ไฟหนึ่งโวลต์ประมาณหนึ่งโวลต์ถ้ามันทำงานแต่ถ้ามันไม่ทำงานก็คือไม่มีไฟหนึ่งโวลต์นี่แหละถ้าไฟจ่ายเข้าตรงนี้ได้ ก็คือมันทำงานหนึ่งโวลต์แล้วฝั่งนี้ความต้านทานมันก็จะมีนะครับ มันมันก็แล้วแต่ออกแบบนะเท่าที่วัดมาประมาณร้อยโอห์มความต้านทานหรือ แปดสิบโอห์มนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไฟวิ่งผ่านตัว opto ตัวนี้ฝั่ง ไดโอดมันก็จะไม่มีความต้านทานใช่ไหมที่เราวัดถ้ามันมีก็คือมันรั่วไงมันรั่วถึงกันใช่ไหมล่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยว ขอถอดฝั่งนี้ฝั่งที่รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับผม วัดเลย ปั๊บ ไม่ช็อต ครับไม่ช็อต ไม่ช็อตนะครับ ไดโอดส่วนมากนะครับไม่ค่อยรั่วนะน้อยที่จะรั่วนะครับ น้อยมากที่จะรั่วแต่ว่า ในส่วนมากมันจะช็อตนะครับนี่ไม่ช็อต มาดูตัวนี้มาดู Component Tester นะครับ ช่างกบจะใช้ Component Tester วัด สามารถวัดในวงจรได้แล้วก็นอกวงจรได้นะครับ Component เนี่ยอยากรู้ว่าเพราะว่าดูในส่วนนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับวัดอย่างอื่นมันก็ไม่เสียไม่ขาดไม่ช็อตไม่อะไรนะครับช่างกบจะใช้ Component วัดเลยนะใน วัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ เอาตัวที่มันอยู่ในวงจรเลยนะครับมันจะชัวร์เนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือสัญลักษณ์หรือ เคลิ้มมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า มันเป็นแบบนี้นะครับหักมุมแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือกลับ อันนี้ reverse นะครับมันจะกลับหัว แต่ถ้าเรา forward เอาใส่บวกใส่ฝั่งนี้ฝั่งที่มีขีด ลบใส่ฝั่งนี้เห็นไหมมันจะขึ้น เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม มันจะขึ้น อันนี้ forward นะครับก็คือถูกถูกขั้วจริงๆมันวัดได้หมดนะครับไม่ใช่ forward reverse หรอกครับมันวัดได้มันกลับหัวกลับหางเฉยๆนะครับ อันนี้พูดแค่เป็นหลักการแล้ว forward reverse เฉยๆนะครับมันวัดได้ก็คือไม่ไม่มีปัญหาไม่ช็อต แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ดู อ่าตัวนี้ก็ไม่มีปัญหามันจะมี C มีคาปาด้วยเห็นไหมครับ มี C C ร่วม นี่ข้างล่างมันจะเป็นกลมๆเหมือนกลมๆ นี่ครับเห็นไหมมันเป็นกลมๆตรงนี้ มี C อ่ะมาดูตัวนี้ ลอยนะครับตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ ในที่สุดก็เจอซะแล้วแปลกๆนะ วัดในวงจรมันยังงงแปลกๆเลยมิเตอร์พอถอดออกมาวัดมันงงเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าวัดในวงจรน่าจะเจอเลยนะเห็นไหม นะครับฝั่งนี้ช่างกบวัดเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็น C ค่า C มันเลยทำให้ตรงนะครับจริงๆมัน มันมีค่า C อยู่ ปรับนี่ไงครับเห็นไหมมีค่า C ถ้าเราปรับไป ตรง X นี่ถ้าเราปรับตรงๆนี้ถ้าเราปรับมาที่เราตั้งไว้ที่ห้าโวลต์ ถ้าเราปรับไปอย่างเงี้ย สมมติปรับไปแล้วอย่างเงี้ย มันไม่กลมแบบนี้แสดงว่าไดโอดมันช็อตนะครับแสดงว่าไดโอดมันช็อตถ้าเราปรับแบบนี้ ปรับตรง X ปรับเป็นห้า ห้าสิบมิลลิโวลต์นะครับ สำหรับไอ้ component นะครับนี่เห็นไหมครับมันปรับได้หมดนะครับ ปรับกันที่ห้านะครับ นี่ไม่ช็อตแสดงว่าตัวนี้มีปัญหานะครับตัวนี้มีปัญหานะครับนี่ เนี่ย บอกว่าไฟไม่มีอ่าบอกไฟไม่มีห้าโวลต์สิบสองโวลต์อะไรไม่มีเลยเขาบอกนี่ไฟในส่วน C สามตัวนี้เขาบอกไม่มีอ่าเดี๋ยวช่างกบจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ดูนะครับว่ามันมีออกมาไหม ตัวนี้ ไม่รู้ไดโอดอะไรนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไดโอดทั่วไปดู ไม่ได้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ช่างกบเจ็บมาจากไหนมันเป็นอันนี้เป็น fast เป็นไอ อุลตเป็น fast recovery นะครับ fast recovery นะครับเป็นความถี่สูงเร็วเร็วกว่าไดโอดธรรมดานี่เห็นไหม เป็นไดโอด นี่นะตัวที่มันเสียตัวนี้ นะครับมันรั่ว คือไม่ต้องลอยก็ได้นะครับถ้าใช้ component นะครับวัดในวงจรจะรู้เรื่องเลย ใช่ไหมยังไงเห็นไหม มันรั่วนี่เขาเรียกว่าไดโอดรั่วเห็นไหมครับ ถ้าใช้มิเตอร์วัดได้ไหมลอยได้ไหมได้ครับคูณสิบก็ได้นะครับคูณสิบก็รู้เรื่อง นี่ไง คูณสิบรู้เรื่องเลยแต่ว่าเราวัดในวงจรนะมันวัดไม่ได้ มันวัดแล้วมันจะขึ้นทั้งสองข้างฝั่งนี่อย่างนี้เราวัดนี่มันจะงงเห็นไหมตัวนี้เราวัดเห็นไหมครับ เห็นไหม ตัวนี้ไม่ ได้อยู่เป็นบางตัวนะบางตัวก็ไม่ได้เนี่ยอันนี้ได้อยู่ครับ แต่ส่วนมากถ้ามันมีวงจรเยอะๆตัวนี้ได้ไหม อ่าสลับปุ๊บ เห็นไหมครับมันเหมือนรั่วเห็นไหมครับเนี่ยเงี้ย เราไม่รู้เรื่องมันเหมือนรั่วนะครับเห็นไหมมันขึ้นนิดเดียวประมาณนี้ ตัวนี้ได้ไหมมันเป็นบางจุดบางจุดที่ไม่ได้ต่อวงจรเยอะมันก็ได้อย่างเงี้ยได้ วัดคูณสิบก็ได้ครับได้อยู่ แต่ส่วนมากในใน switching ในส่วนของอ่า ฝั่งไฟสูงนะฮะ primary มันจะวัดยากนะครับ เนี่ยตัวนี้นี่อย่างเงี้ยตัวนี้ก็วัดได้ถ้าถอดออกมาเห็นไหมครับ น่าจะรั่วไปแล้วแต่เราเอาคูณหนึ่งวัดมันไม่รู้เรื่องนะครับตัวนี้ นะครับ เราไปดูเลยว่ามันจะทำงานไหมจะมีไฟออกมาไหมนะครับ ช่างกบจะใส่ ไป ใส่กลับไปที่เดิมตรงนี้ ทิ้งไปนี่เลย รอดู component มันดียังไงก็ประมาณนี้หาซื้อกันได้นะครับใน Lazada แล้วก็ไอตัวเครื่อง component ที่สำหรับวัด แล้วก็ทำเอาในไอตัวเน็ตมีเยอะแยะช่างกบทำเอาเนี่ยเรามาวัดในวงจรดู อ่ากลายเป็นขึ้นแบบนี้เลยเห็นไหมครับไม่ได้ช็อตนะครับแบบนี้ ไม่ได้ช็อตใช่ไหม นี่ จริงๆใช้ใช้มิเตอร์ วัดก็ได้นะครับคูณสิบคูณ หนึ่ง เค มันจะขึ้นสุดเลยมันจะขึ้นประมาณนี้ นี่ครับขึ้นประมาณนี้ บางทีมันขึ้นแบบนี้เรา เราจะงงไงว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับก็เหมือนตัวนี้แต่ตัวนี้จะขึ้นน้อยนะครับนี่เห็นไหม เราก็ไม่รู้ว่ามันรั่วตัวไหนกันแน่เราก็ลอย แต่ถ้าเราลอยบางทีลายวงจรมันช้ำ เราลอยเราอันนี้เราไม่ต้องไปลอยมันเราวัดเลย component นะครับ คือโปรโมทในเรื่องของการใช้ component นะครับ จะดีที่สุดเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวประกบจาก การ การสายไฟ เอามาใส่นะครับเอาไฟมา test ดูนะครับ เป็นที่ตัวนี้ไหม เป็นช่างทำจนแบบ ทำแล้วก็คงไม่จบก็เลย ถ้าไอ้นี้ดังป๊อกแป๊กเลยนะมันจะได้ยินเสียงปิ๊ดเลยนะตัวนี้ ช่างกบเคยซ่อมอยู่ จะมีสิบสองโวลต์มีห้าโวลต์นะครับตรงนี้ออก มาดูกันเลย มีตัวไหนที่ลอยอยู่มั่ง ตุบเลยนะ โอเคหนึ่งสองสาม นั่นปีดแล้วเห็นไหม ติดขึ้นมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะเทสอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้มัน วิธีเทสก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก ต่อ ตรงนี้วน ออกยัง มีสิบสองนี่ไงห้าโวลต์ออกมาแล้ว สิบสองหรือห้าตอน สองอยู่ตรงไหน นี่ไงสิบสองมาแล้ว ห้าก็มาแล้วนี่ครับ ครบหมด อ่า ใช้ได้ใช้ได้ครับ ถือว่าน่าจะผ่านน้องเขาบอกมันเงียบ เสียบปลั๊กไปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้ นะครับตัวนี้มัน มันช็อต วิธีการต่อนะครับเผื่อเพื่อนช่างมีคนที่ส่งมาง่ายๆครับเดี๋ยว ให้ดูยาวเลยคลิปนี้ยี่สิบสามนาที นี่ครับเห็นไหมครับ เพื่อนช่างโอยโทษทีครับผม ช่างเห็นไหม ที่มีคำว่าอะไร D default หรือเปล่า D E F R O S T เนี่ยครับตัวนี้มันเป็นเซนเซอร์แล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้ข้างล่างที่เขียนว่าเซนเซอร์ก็เซนเซอร์เหมือนกัน นะครับ defrost นะครับ defrost ก็เซนเซอร์ไอตัว เซนเซอร์ข้างล่างก็เซนเซอร์เหมือนกันใช้ประมาณ แปด เค นะครับแล้วก็ แปด เค สองตัวจำเข้าตรงนี้ ที่ที่เขียนว่า defrost แล้วก็ defrost แล้วก็ เซนเซอร์จำตรงนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาจำที่ไฟห้าโวลต์นะครับจำที่ไฟห้าโวลต์วิธีล่อหลอกล่อนะครับก็ test ได้เลยมันก็ทำงานแหละครับ เราก็ต่อตามนี้ N แล้วก็ heater คอมแล้วก็ lamp fan ส่วนต่อหลอดไฟดู lamp นี่ก็ต้องต่อ ตรงสวิตช์ลง ground นี่ เขียนว่าสวิตช์ตรงนี้ดอสวิตช์ลง ground มันจะหลอดไฟจะติดอันนี้ test ง่ายๆเดี๋ยวช่างกบจะ test แล้วก็ ส่งเพื่อนช่างนะครับมันน่าจะใช้ได้แล้วนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับผม บางทีเราใช้ component จะดีที่สุดนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนช่างนะครับเพราะว่าบางที พูดพูดถูกพูดผิดนะ นะครับบางทีก็ช่างกบก็ไม่ได้ไปจบ สูงอะไรนักหนาที่ต้องแบบละเอียดมากมายนะครับก็จบแค่ ไม่ได้จบสูงนะครับต้องมาสอนแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับก็ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม